ทุกวันนี้ปริญญายังจำเป็นสำหรับสังคมไทยอยู่หรือเปล่าครับ
อืม
คำถามนี้เหมือนจะดังขึ้นเรื่อยๆจนเราอดไม่ได้ที่จะต้องหยิบมาคุยกัน
ใช่
วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันแบบรอบด้านเลย
ค่ะ
เรามีแหล่งข้อมูล 2 ชุด
อืม
ที่มองปัญหาจากคนละมุมเลยครับ ชุดแรกเนี่ยมาจากศูนย์วิจัยกสิกรไทย
ค่ะ
ที่มองผ่านตัวเลขข้อมูล และก็เทรนด์ใหม่ๆ
ค่ะ
ส่วนอีกชุดมาจากบทสัมภาษณ์ผู้เชี่ยวชาญด้านการศึกษา
ใช่ค่ะ
ครูจุ้ยกุลดิดารุ่งเรืองเกียรติ
ใช่
วิเคราะห์ปัญหาแบบโหเจาะลึกไปถึงระดับโครงสร้างและวัฒนธรรมสังคมเลย
ใช่ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือการพยายามหาคำตอบว่า ตกลงแล้วที่คนเริ่มรู้สึกว่าปริญญาไม่สำคัญเหมือนเดิม มันเป็นเพราะโลกเปลี่ยนไป หรือว่าเป็นเพราะตัวระบบการศึกษาของเราเองที่กำลังมีปัญหา
จนคนหมดศรัทธากันแน่
ใช่ค่ะ เราจะมาสำรวจกันว่าทำไมคนรุ่นใหม่ หรือแม้แต่ผู้ปกครองเอง ถึงเริ่มตั้งคำถามกับเรื่องนี้กันมากขึ้น
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดที่น่าตกใจที่สุดก่อนเลยดีกว่า
ได้เลยค่ะ
ผมไปเจอผลสำรวจของศูนย์วิจัยกสิกรไทย ที่บอกว่าผู้ปกครองเกือบครึ่งหนึ่ง
เกือบครึ่งเลยเหรอคะ
คือ 49%นะครับ เห็นด้วยกับลูกหลานที่มองว่าปริญญาตรีไม่สำคัญต่อการสมัครงานในอนาคตแล้ว
โห
เดี๋ยวสิครับ เกือบครึ่งเลยเหรอ นี่คือรุ่นพ่อรุ่นแม่ที่เคยเชื่อว่าเรียนจบสูงๆจะได้สบายนะครับ
ใช่ค่ะ มันเกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย
นั่นสิครับ ทำไมทัศนคติถึงเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้
มันคือการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งมากค่ะ แล้วในข้อมูลก็ชี้ไปที่เหตุผลใหญ่ ๆ เลย คือการเกิดขึ้นของเส้นทางอาชีพใหม่ๆ
อาชีพใหม่
ใช่ค่ะ ที่แต่ก่อนไม่มี ลองนึกภาพตามนะคะ สมัยก่อนถ้าอยากมีรายได้ดีๆ ก็ต้องเรียนจบปริญญาทำงานบริษัท
ๆ ครับ ไต่เต้าขึ้นไป
ใช่ แต่เดี๋ยวนี้มันมีช่องทางทำมาหากินใหม่ๆ ผุดขึ้นมาเต็มไปหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการขายของออนไลน์
YouTuber TikToker
อินฟลูเอนเซอร์หรือฟรีแลนซ์ในสายงานต่างๆ อาชีพพวกนี้ใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือหลักเลย แล้วที่สำคัญคือมันพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าสามารถสร้างรายได้ได้ดีมาก
บางทีอาจจะมากกว่าเงินเดือนคนจบปริญญาตรีด้วยซ้ำ
ๆ ถูกต้องค่ะ
คือมันเหมือนมีเส้นทางลัดสู่ความสำเร็จที่ไม่ต้องใช้เวลา 4 ปีในมหาลัยอีกต่อไปแล้ว
ประมาณนั้นเลยค่ะ คนรุ่นใหม่เลยมองว่าทำไมฉันต้องเสียเวลาแล้วก็เงินจำนวนมากไปกับการเรียนในระบบ ในเมื่อฉันสามารถเอาเวลานั้นไปสร้างตัวตน สร้างธุรกิจ หรือพัฒนาทักษะเฉพาะทางที่ตลาดต้องการได้เลย
เป็นการมองคุณค่าของการศึกษาในมุมที่เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง
ใช่ค่ะ คือมองว่าความรู้ไม่จำเป็นต้องมาจากในห้องเรียนเสมอไป
น่าสนใจครับ คือมุมมองของกสิกรจะชี้ไปที่เทรนด์ใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ ที่น่าตื่นเต้น
ค่ะ
แต่พอผมไปอ่านบทสัมภาษณ์ของครูจุ้ย มันเหมือนหนังคนละม้วนเลยครับ
คนละม้วนยังไงคะ
เขากลับมองว่าปัญหาที่คนยึดติดกับปริญญาในไทยมันลึกกว่านั้นมาก เขามองว่าปริญญาในสังคมเรามันไม่ใช่แค่ใบรับรองความรู้ แต่มันคือใบเบิกทาง
ใบเบิกทาง
ใช่ครับ สู่ชีวิตที่ดีขึ้น เป็นเหมือนตั๋วเข้าสังคม เป็นเครื่องมือสร้างสถานะแล้วก็ connection
อื นี่เป็นสองมุมมองที่เหมือนจะขัดแย้งกันนะคะใช่ในขณะที่คนกลุ่มหนึ่งวิ่งไปหาโอกาสใหม่ๆ
ครับ
ที่ไม่ต้องใช้ปริญญา
ครับ
คนอีกกลุ่มใหญ่ในสังคมยังคงติดอยู่ในวังวนที่เชื่อว่าปริญญาคือทุกสิ่งทุกอย่าง กรณีสวที่ถูกกล่าวหาว่าใช้วุฒิปลอมที่ครูจุยยกขึ้นมาเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ชัดมากเลย
ชัดเลย มันสะท้อนว่าขนาดคนที่อยู่ในตำแหน่งสูงๆในสังคมยังให้ความสำคัญกับกระดาษแผ่นนี้มากขนาดไหน
มากจริง ๆ ค่ะ
แล้วแนวคิดใบเบิกทางที่ว่าเนี่ยมันน่าสนใจมาก ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมครับว่ามันทำงานยังไง
สิ่งที่ครูจุยวิเคราะห์ไว้น่าคิดมากค่ะ เขาบอกว่าการที่สังคมเราให้ค่ากับปริญญาในฐานะใบเบิกทางหรือตั๋วเข้าสังคมเนี่ย มันทำให้เราหลงลืมหน้าที่ที่แท้จริงของมหาลัยไปเลย
หลงลืมยังไงครับ
พูดง่ายๆก็คือเราเปลี่ยนมหาวิทยาลัยให้กลายเป็นโรงงานผลิตใบเบิกทาง แทนที่จะเป็นห้องทดลองเพื่อสร้างองค์ความรู้ใหม่ๆให้กับสังคม
อ๋อ
ตัวปริญญากลายเป็นสินค้าหลัก ส่วนความรู้ที่ได้จากการเรียนกลายเป็นแค่ผลพลอยได้ ซึ่งมันกลับตาลปัตรจากสิ่งที่ควรจะเป็นโดยสิ้นเชิงเลยค่ะ
โห เป็นคำอธิบายที่เห็นภาพมากเลยครับ โรงงานผลิตใบเบิกทาง
ค่ะ พอคุณค่าที่แท้จริงมันบิดเบี้ยวไปแบบเนี้ย มันก็ไม่แปลกที่คนจะเริ่มตั้งคำถามกับตัวระบบที่ผลิตมันขึ้นมา ซึ่งพอไปดูข้อมูลผลคะแนนพีซ่า โอ้โห
ตอกย้ำเข้าไปอีก
มันเหมือนเป็นการตอกย้ำเลยว่าโรงงานนี้กำลังมีปัญหาจริง ๆ คะแนนเด็กไทยอายุ 15 ตกต่ำลงทุกด้าน ทั้งคณิต วิทย์ การอ่าน มันคือสัญญาณเตือนภัยที่ดังมาก
ดังและชัดเจนมากครับ
ซึ่งทางสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยหรือ TDRI เขาก็วิเคราะห์เจาะลึกลงไปเลยว่า สาเหตุหลักๆ ที่ทำให้คะแนนเราดิ่งลงเหวอย่างต่อเนื่อง มันมาจากอะไร
มาจากอะไรครับ
เขาชี้ไปที่ 2 ปัญหาใหญ่ ๆ ปัญหาแรกคือหลักสูตรของเรามันเก่าเกินไปแล้วค่ะ หลักสูตรแกนกลางที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้ เป็นหลักสูตรที่ร่างตั้งแต่ปี 2551
15 ปีที่แล้ว
ใช่ค่ะ 15 ปีที่แล้ว ซึ่งเนื้อหามันเน้นให้เด็กท่องจำเพื่อไปสอบ แต่ข้อสอบพีซ่าที่เป็นมาตรฐานสากล เขาไม่ได้วัดว่าคุณจำอะไรได้บ้าง เขาวัดว่าคุณเอาความรู้ไปประยุกต์ใช้แก้ปัญหาในชีวิตจริงได้แค่ไหน
อ๋อ ก็เลยกลายเป็นว่า เด็กไทยถูกฝึกมาอย่างหนึ่ง แต่กลับถูกประเมินอีกอย่างหนึ่ง
ถูกต้องเลยค่ะ
เดี๋ยวสิครับ ตรงนี้ผมมีเรื่องที่ยังสับสนอยู่ ในข้อมูลบอกว่า หลักสูตรมันเก่าและตายตัว แต่ในขณะเดียวกัน ก็บอกว่ากระทรวงศึกษาธิการอนุญาตให้โรงเรียนปรับใช้หลักสูตรได้เอง
อืม
ตกลงแล้วอุปสรรคที่แท้จริงมันคืออะไรกันแน่ครับ มันเป็นที่กฎระเบียบ หรือเป็นที่วัฒนธรรมความกลัวในหมู่ครู
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ และคำตอบก็คือทั้งสองอย่าง
ทั้งสองอย่าง
ในทางทฤษฎีโรงเรียนมีอิสระค่ะ แต่ในทางปฏิบัติมันถูกพันธนาการไว้ด้วย โครงสร้างเวลาเรียนที่กำหนดมาเป๊ะๆว่าต้องสอนวิชานี้กี่ชั่วโมง วิชานั้นกี่ชั่วโมง
อ๋อ ครับครับ
สุดท้ายครูก็ต้องวิ่งสอนให้ครบตามตารางจนไม่มีเวลาไปคิดสร้างสรรค์หรือออกแบบการสอนใหม่ๆ มันกลายเป็นวัฒนธรรมที่ว่าทำตามที่สั่งปลอดภัยที่สุด
ครับ
ซึ่งก็นำเราไปสู่ปัญหาใหญ่ข้อที่ 2 ที่ TDRI ชี้ไว้ นั่นคือการบริหารจัดการทรัพยากรที่ไม่มีประสิทธิภาพ
หมายความว่าเราใช้เงินไปเยอะ แต่ผลลัพธ์ไม่คุ้มค่า
เยอะมากค่ะ ประเทศไทยลงทุนด้านการศึกษาสูงเป็นอันดับต้นๆ เมื่อเทียบกับประเทศที่มีรายได้ใกล้เคียงกัน แต่ผลลัพธ์กลับสวนทาง
สวนทางยังไงครับ
คือยิ่งลงทุนเยอะคะแนนยิ่งตกต่ำค่ะ มันบอกชัดเจนว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงิน แต่อยู่ที่วิธีการใช้เงิน
อืม
และหนึ่งในปัญหาที่ข้อมูลพูดถึงชัดเจนมากคือเรื่องครูไม่พอในโรงเรียนขนาดเล็ก ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อคุณภาพการเรียนการสอนเลย
แต่ประเด็นเรื่องภาระงานครูในข้อมูลนี้ทำเอาผมอึ้งไปเลยนะ ที่บอกว่าปัญหาใหญ่สุดของครูไม่ใช่การสอน
ไม่ใช่การสอน
แต่คือการทำรายงานส่งหน่วยงานต่างๆ เป็นตั้งๆนี่ มันเรื่องจริงนะครับ มันเหมือนกับว่าเราจ้างเชฟมาแต่กลับให้เขาใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการกรอกเอกสารแทนที่จะทำอาหาร
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพเลยค่ะ จากการสำรวจของ TDRI ใน 8 จังหวัด ครูพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ภาระงานเอกสารที่ไม่ได้เกี่ยวกับการสอนเลยเนี่ยแหละ คือปัญหาที่หนักหนาสาหัสที่สุด
โห
มันสูบทั้งเวลาและพลังงานที่ควรจะเอาไปใช้เตรียมการสอน หรือดูแลนักเรียนไปจนหมด มันสะท้อนให้เห็นเลยว่าระบบราชการการศึกษามองว่าอะไรสำคัญกว่ากัน ระหว่างเอกสารที่สวยงามกับคุณภาพของเด็ก
ฟังดูแล้วปัญหาที่เราคุยกัน ทั้งเรื่องหลักสูตร เรื่องครู ทั้งหมดนี้มันเหมือนเพิ่งจะมาเกิดตอนมัธยม
ค่ะ
แต่จากมุมมองของครูจุ้ยเขาบอกว่านี่มันแค่ยอดของภูเขาน้ำแข็งเท่านั้นเอง ปัญหาที่แท้จริงมันกระหง่อนกระแง่นมาตั้งแต่รากฐานเลย
ถูกต้องค่ะ เขาชวนเรามองย้อนกลับไปตั้งแต่ต้นทางเลย คือช่วงปฐมวัย0ถึง2ขวบ ซึ่งเป็นช่วงเวลาทองที่สมองพัฒนาเร็วที่สุด
ครับ
แต่กลับเป็นช่วงที่รัฐแทบจะไม่ได้เข้ามาสนับสนุนเลย คนส่วนใหญ่ต้องพึ่งปู่ย่าตายายเลี้ยงหลานตามมีตามเกิด หรือส่งไปศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่อยู่ใต้สังกัดกระทรวงมหาดไทย ซึ่งก็มีข้อจำกัด ใช่ค่ะ มีข้อจำกัดเรื่องงบประมาณ ขาดแคลนทั้งบุคลากรที่มีความรู้ และอุปกรณ์ที่เหมาะสม มันคือการพลาดโอกาสทองในการวางรากฐานการพัฒนาไปอย่างน่าเสียดาย
พอรากฐานไม่แข็งแรง พอโตขึ้นมาเข้าสู่การศึกษาภาคบังคับ ปัญหาก็เลยยิ่งซับซ้อนขึ้นไปอีก
ใช่ค่ะ พอเข้ามาสู่ระบบโรงเรียน แม้เราจะทุ่มงบประมาณลงไปเยอะเมื่อเทียบกับ GDP แต่ครูจุ้ยเรียกว่าเป็นการใช้เงินที่ไม่มีประสิทธิภาพ
อย่างที่คุยกันไป
ครับ คือเงินไปกระจุกตัว
ถูกต้องค่ะ งบมันไปกระจุกตัวอยู่ที่โรงเรียนขนาดใหญ่ไม่กี่แห่งในเมือง ส่วนโรงเรียนขนาดเล็กในพื้นที่ห่างไกลก็ยังขาดแคลนครู ขาดแคลนสื่อการสอนเหมือนเดิม
มันยิ่งทำให้ความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาทางกว้างออกไปเรื่อยๆ
ใช่เลยค่ะ และที่น่าเศร้ากว่านั้นคือ ยังไม่ทันจะไปถึงมหาวิทยาลัยเลย ก็มีเด็กจำนวนมากที่ต้องหลุดออกจากระบบไปเสียก่อน
อืม
ซึ่งสาเหตุหลักก็ไม่ได้มาจากเรื่องเรียนไม่เก่ง แต่เป็นปัญหาเศรษฐกิจของครอบครัว
เป็นปัญหาใหญ่มากค่ะ เรามักจะนึกถึงแค่ค่าเทอม แต่จริง ๆ แล้วมันมีต้นทุนแฝงอีกมหาศาล
เช่นอะไรบ้างครับ
ทั้งค่าเดินทางที่แพง เพราะระบบขนส่งสาธารณะไม่ดี ค่าอุปกรณ์การเรียน ค่าอาหาร หรือแม้แต่ต้นทุนค่าเสียโอกาสที่เด็กควรจะได้ช่วยพ่อแม่ทำงานหาเงิน แต่ต้องมาใช้เวลากับการเรียน
เพราะภาระมันหนักเกินไป
ก็ไปต่อไม่ไหวค่ะ สุดท้ายก็ต้องยอมให้ลูกหลานออกจากโรงเรียน กลายเป็นว่าการเดินทางบนเส้นทางการศึกษา มันเต็มไปด้วยกับดักและอุปสรรค สุดท้ายก็จะเหลือเด็กแค่ไม่กี่กลุ่มเท่านั้น ที่โชคดีพอจะไปถึงเส้นชัยที่เรียกว่ามหาวิทยาลัยได้
พอฟังแบบนี้แล้ว ผมเริ่มเข้าใจปรากฏการณ์บ้าใบปริญญา ที่ครูจุยพูดถึงมากขึ้นแล้ว มันเชื่อมโยงกับเรื่องก่อนหน้านี้เลย คือมันไม่ได้เกิดจากความคลั่งไคล้ในสถานะอย่างเดียว
แต่มันเกิดจากความกลัว
ใช่ ความกลัวและความไม่มั่นคงในชีวิตด้วย
นั่นคือหัวใจของเรื่องนี้เลยค่ะ ครูจุยวิเคราะห์ว่ามันเป็นอาการของสังคมที่ไม่มีรัฐสวัสดิการที่ดีพอมารองรับ
อ๋อ
คือสังคมเรามันไม่ได้มีพื้นที่ให้คนได้ลองผิดลองถูกมากนัก ถ้าคุณพลาด คุณล้ม มันไม่มีตะข่ายความปลอดภัยทางสังคมมารองรับคุณ ทุกคนเลยต้องดิ้นรน เอาตัวรอดวิ่งไปในเส้นทางที่คิดว่าปลอดภัยที่สุด
นั่นก็คือเรียนให้จบปริญญา
ใช่ค่ะ เพื่อจะได้มีงานทำ มันต่างจากประเทศแถบสแกนดิเนเวียที่รัฐสวัสดิการเขาแข็งแรงมาก การเรียนเป็นสิทธิ์ไม่ใช่ภาระของครอบครัว เด็กๆเลยมีอิสระที่จะค้นหาตัวเองได้เต็มที่
แล้วที่แย่ไปกว่านั้นคือ ในเมื่อทุกคนวิ่งไปทางเดียวกันหมด มันก็เกิดการแข่งขันที่ดุเดือดขึ้นไปอีก แล้วสังคมเราก็ดันมีการจัดลำดับชั้นของมหาวิทยาลัยเข้าไปซ้ำเติมอีก
ถูกต้องค่ะ มันกลายเป็นว่าแค่มีปริญญาอาจจะยังไม่พอ
ต้องเป็นปริญญาจากมหาวิทยาลัยที่ใช่เท่านั้น
ถึงจะมีค่า มันยิ่งสร้างแรงกดดันมหาศาลให้กับทั้งเด็กและผู้ปกครอง มันทำให้เราต้องตั้งคำถามที่น่าเศร้ามากๆเลยนะคะว่า ตกลงเราส่งลูกหลานไปมหาวิทยาลัยเพื่อให้เขาได้เรียนรู้ หรือเราส่งเขาไปเพื่อซื้อกรมธรรม์ประกันความเสี่ยงทางสังคมและเศรษฐกิจเป็นเวลา 4 ปีกันแน่
โอ้โห เป็นคำถามที่เจ็บปวดแต่ก็จริงมากครับ พอเราวินิจฉัยโรคกันมาจนเห็นไส้เห็นพุงขนาดนี้แล้ว ก็ต้องมาดูกันที่ยาที่จะใช้รักษาบ้าง ในแหล่งข้อมูลมีข้อเสนอแนะทางออกไว้ยังไงบ้างครับ
ดูเหมือนว่าทุกคนจะเห็นตรงกันว่าต้องผ่าตัดใหญ่กันแล้วนะคะ
ครับ
ข่าวดีคือทุกฝ่ายมีข้อเสนอค่ะ และส่วนใหญ่ก็สอดคล้องกันด้วย เราอาจจะลองจัดกลุ่มข้อเสนอเป็น 3 ด้านใหญ่ ๆ นะคะ คือแก้ที่เงิน แก้ที่หลักสูตร และแก้ที่คน
น่าสนใจครับ
เริ่มจากแก้ที่เงินก่อน ทั้งศูนย์วิจัยกสิกรไทย และ TDRI พูดตรงกันว่า ต้องจัดสรรงบประมาณใหม่ให้เป็นธรรมมากขึ้น ลดความเหลื่อมล้ำ เอาเงินไปพัฒนาโรงเรียนในพื้นที่ห่างไกลให้มากขึ้น
แล้วเรื่องแก้ที่หลักสูตรนะครับ
อันนี้ TDRI วางแผนเป็นขั้นเป็นตอนเลยค่ะ คือระยะเร่งด่วนที่สุดที่ต้องทำทันทีคือ ปลดปล่อยครูจากพันธนาการงานเอกสารก่อนเลย
ลดภาระงานที่ไม่เกี่ยวกับการสอน
ใช่ค่ะ ให้เหลือน้อยที่สุดเพื่อให้ครูได้กลับไปทำหน้าที่ของตัวเองจริง ๆ ส่วนระยะกลางภายใน 3 ปี คือต้องยกเครื่องหลักสูตรการศึกษาใหม่ทั้งหมดให้ทันสมัย เน้นการคิดวิเคราะห์ แล้วก็ต้องออกแบบระบบอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องให้มันสอดคล้องไปในทิศทางเดียวกันทั้งหมด
ครับ ไม่ใช่หลักสูตรไปทางการสอบไปอีกทางเหมือนทุกวันนี้
ถูกต้องค่ะ
และข้อเสนอระยะยาวล่ะครับ ที่พูดถึงการจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก มันเป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนมากเลยนะ การควบรวมโรงเรียนเนี่ยฟังดูเหมือนง่ายในทางทฤษฎี แต่ในทางปฏิบัติมันส่งผลกระทบต่อชุมชนมหาศาลเลยนะครับ
เป็นข้อกังวลที่ถูกต้องเลยค่ะ และในข้อเสนอก็พยายามมองปัญหานี้รอบด้าน คือแนวทางหลักอาจจะเป็นการควบรวมหรือสร้างเป็นเครือข่ายโรงเรียน
อืม
แต่สำหรับโรงเรียนที่อยู่ห่างไกลมากๆ จนควบรวมไม่ได้จริง ๆ ข้อเสนอกลับเป็นตรงกันข้าม คือโรงเรียนเหล่านี้ต้องได้รับการจัดสรรงบประมาณเพิ่มขึ้นเป็นพิเศษ
อ๋อ เพื่อให้อยู่รอดได้
ใช่ค่ะ เพื่อให้สามารถอยู่รอดและมีคุณภาพได้ ไม่ใช่ปล่อยให้แห้งตายไปตามยถากรรม และสุดท้ายคือแก้ที่คน ซึ่งก็คือครู ทั้งสองแหล่งข้อมูลเน้นเรื่องการพัฒนาทักษะครูหรือ upskill และ reskill อย่างต่อเนื่อง
ในข้อมูลมีการยกตัวอย่างจากต่างประเทศที่ทำเรื่องนี้สำเร็จด้วยใช่ไหมครับ
มีค่ะ เป็นตัวอย่างที่ทำให้เราเห็นว่ามันเป็นไปได้นะ อย่างสิงคโปร์เขาโดดเด่นมากเรื่องการสร้างครูที่มีคุณภาพสูง คือคัดคนเก่งมาเป็นครู ให้ค่าตอบแทนที่ดี และมีระบบพัฒนาต่อเนื่อง
ครับ
ส่วนฟินแลนด์จะเด่นเรื่องหลักสูตรที่ยืดหยุ่นมาก เน้นการสร้างสมรรถนะ ให้เด็กเรียนรู้จากสถานการณ์จริง แล้วก็สอนเรื่องที่ทันสมัยมาก ๆ อย่างนาโนเทคโนโลยี หรือการรับมือกับข่าวปลอม
ซึ่งเป็นทักษะที่จำเป็นอย่างยิ่งในโลกยุคนี้เลย
ใช่ค่ะ
แต่การปฏิรูปทั้งหมดที่ว่ามาทั้งเรื่องเงินเรื่องหลักสูตรเรื่องครู มันคงไม่สำเร็จถ้าขาดอีกหนึ่งองค์ประกอบสำคัญที่ครูจุยนั้นย้ำมาก นั่นคือเรื่องความรับผิดชอบหรือ accountability
ใช่ค่ะ เป็นประเด็นที่ปิดท้ายได้อย่างทรงพลังมาก เขาชี้ว่าการกระทำผิดอย่างการใช้วุฒิปลอม หรือปัญหาทุจริตต่างๆ ในวงการศึกษา มันต้องมีบทลงโทษที่ชัดเจนและถูกบังคับใช้จริง
ไม่ใช่เป็นแค่ข่าวครึกโครมพักหนึ่งแล้วก็เงียบหายไป
ถูกต้องค่ะ มันคือการสร้างมาตรฐานและความน่าเชื่อถือให้กับระบบทั้งหมด ถ้าเราไม่สามารถให้คนเชื่อมั่นได้ว่าระบบมันยุติธรรมและโปร่งใส การเปลี่ยนแปลงอื่นๆ ก็อาจจะสูญเปล่าได้
พอเรามาเจาะลึกกันในวันนี้ จะเห็นภาพชัดเลยนะครับว่า การที่คนเริ่มตั้งคำถามกับคุณค่าของปริญญา มันไม่ใช่แค่เทรนด์อาชีพใหม่ ๆ ที่เกิดขึ้น
แต่รากของมันลึกกว่านั้น
ใช่ครับ รากของมันหยั่งลึกลงไปในวิกฤตความเชื่อมั่นต่อระบบการศึกษาไทยทั้งระบบเลย ที่มีปัญหาทั้งเรื่องคุณภาพ ความเหลื่อมล้ำ และความล้าสมัย ตั้งแต่เด็กเล็ก ๆ ไปจนถึงระดับมหาวิทยาลัย
แหล่งข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมาชี้ไปในทิศทางเดียวกันเลยค่ะว่า ระบบที่เป็นอยู่มันทั้งเก่า บริหารจัดการได้ไม่มีประสิทธิภาพ และยังซ้ำเติมความเหลื่อมล้ำในสังคมให้รุนแรงขึ้นอีก
ขณะที่ปรากฏการณ์บ้าใบปริญญาที่เราเห็น
ก็เป็นเพียงอาการป่วยของสังคมที่ขาดตะข่ายความปลอดภัยทางสังคมที่ดีพอทำให้ผู้คนต้องดิ้นรนเอาตัวรอดในเส้นทางที่ทั้งแคบและเต็มไปด้วยความเสี่ยงค่ะ
สุดท้ายเนี่ย หลังจากที่เราคุยกันมาทั้งหมด มันมีคำถามหนึ่งผุดขึ้นมาในหัวผมไม่หยุดเลยครับ
ค่ะ
คือข้อเสนอทั้งหมดที่เราพูดกันมา มันเน้นไปที่การปฏิรูประบบการศึกษา เพื่อตัวนักเรียนและครูเป็นหลัก ซึ่งมันก็ถูกต้องแล้ว แต่ผมอดคิดไม่ได้ว่า
อืม
ถ้าสมมุติเราทำทั้งหมดนี้สำเร็จ โรงเรียนดีขึ้น หลักสูตรทันสมัย เด็กจบมาพร้อมทักษะที่ยอดเยี่ยม แต่ถ้าภาคธุรกิจ ตลาดแรงงาน ซึ่งเป็นปลายทาง ยังคงยึดติดกับการใช้วุฒิปริญญาตรี เป็นฟิลเตอร์ด่านแรกในการคัดคนเข้าทำงานเหมือนเดิม
โดยไม่ได้มองที่ทักษะจริง ๆ
ใช่ครับ โดยไม่ได้มองลึกลงไปที่ทักษะหรือความสามารถที่แท้จริงของผู้สมัคร การปฏิรูปการศึกษาทั้งหมดนี้ จะสามารถเปลี่ยนแปลงแรงกดดันทางสังคมที่บีบให้ทุกคนต้องไขว่คว้าใบเบิกทางแผ่นนี้ได้จริง ๆ หรือเปล่าครับ
ยินดีต้อนรับสู่ดีดีเบตครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่ผมว่าน่าจะอยู่ในใจของใครหลาย ๆ คนเลยนะครับ นั่นก็คือคุณค่าของคำว่าปริญญาในสังคมไทย ที่ดูเหมือนกำลังสั่นคลอนอย่างหนักเลย มีผลสำรวจออกมานะครับว่าคนรุ่นใหม่กับผู้ปกครองเกือบครึ่งหนึ่งเลย เริ่มรู้สึกว่าปริญญาอาจจะไม่ใช่สิ่งจำเป็นสำหรับการทำงานอีกต่อไปแล้ว ซึ่งมันน่าคิดมากนะ เพราะในเวลาเดียวกันคุณภาพการศึกษาของเราก็ดูเหมือนจะดิ่งลงเรื่อย ๆ เลย สะท้อนจากผลคะแนนพีซ่าที่ออกมาล่าสุด คำถามใหญ่ที่เราจะมาหาคำตอบกันก็คือ วิกฤตศรัทธาครั้งนี้มันเกิดจากอะไรกันแน่ เป็นเพราะตัวระบบการศึกษาของเราเองที่มันพังจากข้างใน หรือจริง ๆ แล้วมันเป็นแค่ภาพสะท้อนของปัญหาที่ใหญ่กว่าอย่างสังคมและเศรษฐกิจที่กำลังบีบคั้นเราอยู่ ในวันนี้เนี่ยผมจะชวนมองว่าปัญหาหลักมันอยู่ที่โครงสร้างภายในของระบบการศึกษาเรานี่แหละครับ ที่ต้องผ่าตัดกันอย่างจริงจัง
ส่วนตัวดิฉันกลับมองต่างออกไปนะคะ คิดว่าการที่เราไปโฟกัสที่ปัญหาในระบบการศึกษาเนี่ย มันเหมือนกับการแก้ที่ปลายเหตุ แต่รากของปัญหาที่แท้จริง มันฝังลึกอยู่ในค่านิยมทางสังคม แล้วก็โครงสร้างเศรษฐกิจของเราต่างหาก ซึ่งถ้าเราไม่แก้ตรงนี้ก่อนนะคะ ปัญหาอื่นๆ มันก็จะวนกลับมาที่เดิมอยู่ดีค่ะ
ถ้าอย่างนั้นผมขออนุญาตเริ่มก่อนเลยนะครับ ผมมองว่าปัญหาการศึกษาไทยเนี่ยมันมีรากมาจากความล้มเหลว เชิงโครงสร้างที่ชัดเจนมากๆ และเราสามารถชี้เป้าเพื่อแก้ไขได้เลย ข้อมูลจากสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยหรือ TDRI นี่ชัดเลยครับว่า ผลคะแนนปีซ่าของเด็กไทยที่ตกต่ำลงอย่างต่อเนื่องในทุกๆ ด้าน มันคือสัญญาณเตือนภัยที่ดังที่สุดแล้วว่าระบบของเรากำลังมีปัญหาอย่างหนัก ซึ่งสาเหตุหลักๆ ที่ผมอยากจะชี้ให้เห็นเนี่ยมีอยู่สัก 2 เรื่องใหญ่ ๆ เรื่องแรกเลยก็คือหลักสูตรที่ล้าสมัยครับ คือหลักสูตรแกนกลางที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้มันร่างมาตั้งแต่ปี 2551 นี่มัน 10 กว่าปีแล้วนะครับ โลกเปลี่ยนไปไหนต่อไหนแล้ว แต่เรายังเน้นให้เด็กท่องจำเพื่อไปสอบ ไม่ได้สอนให้เอาความรู้ไปใช้แก้ปัญหาในชีวิตจริง ซึ่งมันสวนทางกับการสอบมาตรฐานสากลอย่างสิ้นเชิงเลย เรื่องที่ 2 คือการบริหารทรัพยากรที่ไร้ประสิทธิภาพครับ มันน่าแปลกใจนะที่เราเป็นประเทศที่ลงทุนด้านการศึกษาสูงมากเมื่อเทียบกับประเทศในระดับรายได้เดียวกัน แต่ผลลัพธ์กลับแย่ลงทุกวัน ครูคนหนึ่งต้องแบกทั้งงานเอกสาร งานประเมิน งานธุรการที่ไม่ใช่การสอน จนหลังแอ่นไปหมด ในขณะที่โรงเรียนเล็กๆ ในต่างจังหวัดก็ยังขาดทั้งครู ขาดทั้งงบประมาณเหมือนเดิม ผมเลยมองว่าที่คุณค่าปริญญามันลดลง ก็เพราะคุณภาพของระบบมันผลิตบัณฑิตที่ไม่ตอบโจทย์ โลกยุคใหม่ออกมาไม่ได้นั่นเอง ทางแก้ที่ตรงจุดที่สุดก็คือต้องยกเครื่องระบบจากข้างในเนี่ยแหละครับ
เราอาจจะกำลังวินิจฉัยโรคผิดกันอยู่ การโทษว่าหลักสูตรเก่า หรือการบริหารไม่ดีเนี่ย มันเป็นการมองที่อาจจะผิวเผินเกินไปหน่อย อยากจะชวนมองในมุมของคุณกุลธิดารุ่งเรืองเกียรติที่เคยวิเคราะห์ไว้อย่างน่าสนใจนะคะว่า สังคมไทยเราเนี่ยไม่ได้ให้ค่าปริญญาที่ความรู้ แต่เราให้ค่ามันในฐานะใบเบิกทางไปสู่อนาคตที่ดีกว่า ไปสู่สถานะทางสังคม หรือว่า connection ต่างๆ ปรากฏการณ์บ้าใบปริญญาที่เราเห็นกัน มันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ ค่ะ แต่มันมีรากมาจากสังคมที่รัฐสวัสดิการไม่มั่นคงพอ คนส่วนใหญ่ต้องดิ้นรนตัวใครตัวมัน เราเลยไม่มีความหรูหราในชีวิตที่จะให้ลูกหลานไปลองผิดลองถูก หรือเรียนในสิ่งที่รักจริง ๆ เหมือนในประเทศแถบสแกนดิเนเวียที่รัฐดูแลคุณภาพชีวิตพื้นฐาน จนการเรียนไม่เป็นภาระของครอบครัว พอเป็นแบบนี้ทางเลือกของคนส่วนใหญ่ในบ้านเราคืออะไรคะ ก็คือรีบเรียนอะไรก็ได้ให้จบๆ เพื่อจะได้รีบออกมาทำงานหาเงิน แม้แต่เรื่องที่เด็กหลุดจากระบบการศึกษา มันก็ไม่ใช่แค่ปัญหาของโรงเรียน แต่มันคือปัญหาเศรษฐกิจของครอบครัวเขา ที่แบกรับค่าใช้จ่ายแฝงอย่างค่าเดินทางไม่ไหว ดังนั้น ตราบใดที่สังคมยังบีบให้คนต้องปากกัดตีนถีบแบบนี้ ต่อให้เรามีหลักสูตรที่ดีที่สุดในโลก คนก็จะยังวิ่งไล่ล่ากระดาษแผ่นเดียว เพื่อความอยู่รอดอยู่ดี ไม่ใช่เพื่อการเรียนรู้จริง ๆ หรอกค่ะ
ผมเข้าใจมุมมองเรื่องแรงกดดันทางสังคมนะครับ แต่ถ้าเรามาว่ากันด้วยลำดับความสำคัญในการแก้ปัญหา ผมยังยืนยันว่าต้องเริ่มที่ระบบการศึกษาก่อน เพราะมันเป็นสิ่งที่เป็นรูปธรรมแล้วก็รัฐบาลสามารถลงมือทำได้ทันที ข้อเสนอของ TDRI ชัดเจนมากนะครับ ระยะสั้นคือลดภาระงานครูที่ไม่ใช่การสอน ให้เหลือน้อยที่สุด ซึ่งเรื่องนี้สั่งการได้เลย ส่วนระยะกลางคือการยกเครื่องหลักสูตรการศึกษาให้เสร็จภายใน 3 ปี คือในวาระของรัฐบาลชุดปัจจุบันนี่แหละ ถ้าเราสร้างระบบที่ดี ผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพออกมาได้ คนเหล่านี้ก็จะกลายเป็นกำลังสำคัญในการเปลี่ยนแปลงสังคมในระยะยาวเอง การจะรอไปแก้ปัญหาโครงสร้างสังคม หรือสร้างรัฐสวัสดิการที่สมบูรณ์แบบ มันเป็นเรื่องที่ใหญ่และใช้เวลานานเกินไป เราจะปล่อยให้คุณภาพการศึกษาของเราดิ่งลงไปเรื่อยๆ เพื่อรอวันนั้นหรอครับ
จุดนี้แหละค่ะที่ดิฉันมองต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงเลย กังวลว่าการปรับแค่หลักสูตร โดยไม่แตะปัญหาความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจเนี่ย มันจะยิ่งทำให้การศึกษาดีๆ กลายเป็นของสำหรับคนรวยเท่านั้น เหมือนที่คุณกุลธิดาเคยชี้ไว้นั่นแหละค่ะว่า การศึกษาคือโอกาสที่ดีขึ้นของชีวิต แต่วันนี้มันเป็นจริงแค่กับบางคนที่เลือกมหาวิทยาลัยที่ถูกต้อง
อืม
ประเด็นเรื่องการลงทุนที่ไม่มีประสิทธิภาพที่คุณยกมาตอนแรกนั่นแหละคือตัวอย่างชั้นดีเลย งบประมาณส่วนใหญ่มันไปกระจุกตัวอยู่ที่โรงเรียนขนาดใหญ่ในเมืองไม่กี่แห่ง ส่วนโรงเรียนเล็ก ๆ ที่อยู่ห่างไกลก็ขาดแคลนซ้ำซาก นี่มันไม่ใช่แค่ปัญหาการบริหารจัดการนะคะ แต่มันคือภาพสะท้อนความไม่เท่าเทียมของสังคมเราชัดๆ เลย ถ้าเราทำแค่หลักสูตรใหม่ให้มันเลิศเลอ แต่เด็กที่แม่ฮ่องสอนยังไม่มีครูครบชั้น หรือไม่มีอินเทอร์เน็ตใช้ แล้วหลักสูตรใหม่ที่ว่ามันจะมีความหมายอะไรกับพวกเขาล่ะคะ มันจะกลายเป็นการซ้ำเติมให้ช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจนมันถ่างออกไปอีก
ผมเห็นด้วยว่าความเหลื่อมล้ำเป็นปัญหาใหญ่จริง แต่เราจะปล่อยให้ความสมบูรณ์แบบมาเป็นศัตรูของสิ่งที่ดีขึ้นเหรอครับ การปฏิรูปหลักสูตรให้ดีขึ้นมันก็คือการลดความเหลื่อมล้ำรูปแบบหนึ่งนะ คือการทำให้เด็กทุกคนในประเทศ อย่างน้อยก็มีโอกาสเข้าถึงเนื้อหาการเรียนรู้ที่ดีและทันสมัยเหมือนกัน มันอาจจะยังไม่แก้ปัญหาเรื่องทรัพยากร แต่การมีพิมพ์เขียวที่ดีมันคือจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดแล้ว เราจะไปเริ่มที่ไหนได้ล่ะครับ ถ้าไม่ใช่ที่ครู
ครูคือหัวใจของระบบเลยนะ แต่ตอนนี้พวกเขากำลังจมไปกับกองเอกสารและงานประเมินที่ไม่ได้ช่วยให้เด็กเก่งขึ้นเลยแม้แต่น้อย แล้วคุณคิดว่าปัญหาของครูมันมีแค่เรื่องภาระงานจริงๆเหรอคะ ดิฉันเห็นด้วยนะว่าครูทำงานหนักมาก แต่อยากชวนให้มองลึกลงไปอีกนิดหนึ่ง ในข้อมูลของ TDRI เองก็มีประเด็นที่น่าสนใจซ่อนอยู่ เขาบอกว่า แม้กระทรวงจะเปิดให้โรงเรียนปรับหลักสูตรได้ แต่ในทางปฏิบัติครูยังไม่กล้าทำสิ่งใหม่ ประโยคนี้มันบอกอะไรหรอคะ มันบอกว่าปัญหามันใหญ่กว่าเรื่องไม่มีเวลา แต่มันคือวัฒนธรรมแห่งความกลัวที่ฝังรากลึกอยู่ในระบบราชการและสังคมไทย
ครับ
คือวัฒนธรรมที่กลัวความผิดพลาด กลัวการถูกประเมิน กลัวการทำอะไรนอกกรอบ แล้ววัฒนธรรมนี้มันก็เชื่อมโยงกับภาพใหญ่ที่ดิฉันพูดไปตอนแรก คือสังคมที่ไม่มีตาข่ายรองรับความปลอดภัยทางสังคมให้กับผู้คนไงคะ พอชีวิตมันเสี่ยง ทุกคนก็ต้องเล่นบทที่ปลอดภัยที่สุดไว้ก่อน การแก้ปัญหาให้ครูจึงไม่ใช่แค่ลดงานเอกสาร แต่ต้องสร้างความมั่นคงในชีวิต และสร้างวัฒนธรรมที่ส่งเสริมให้พวกเขากล้าทดลอง กล้าล้มเหลว และกล้าสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ โดยไม่ต้องกลัวว่าจะถูกลงโทษค่ะ
ผมเข้าใจประเด็นเรื่องวัฒนธรรมองค์กรนะ แต่ผมกลับมองว่าวัฒนธรรมความกลัวที่คุณพูดถึงนั่นแหละ คือผลผลิตโดยตรงของระบบที่บกพร่องที่ผมกำลังพูดถึงอยู่ ระบบประเมินที่ซับซ้อนและเน้นเอกสารเป็นหลักเนี่ยแหละ คือเครื่องมือที่สร้างความกลัว มันไม่ได้วัดผลลัพธ์ที่ตัวเด็ก แต่วัดที่ความสมบูรณ์ของกระดาษ มันบีบให้ครูต้องทำตามกรอบเพื่อความอยู่รอดของตัวเอง ถ้าเราทลายระบบที่ว่านี้ลง ปลดล็อกครูออกจากพันธนาการของงานเอกสาร ให้พวกเขามีอิสระและมีเวลาอยู่กับนักเรียนจริง ๆ ผมเชื่อว่านั่นคือการทำลายวัฒนธรรมความกลัวที่ต้นตอเลยนะ ดูอย่างสิงคโปร์สิครับ เขาลงทุนมหาศาลกับการคัดเลือก พัฒนาและให้ผลตอบแทนครูอย่างดีที่สุด เพราะเขารู้ว่านี่คือกุญแจสำคัญ เราต้องเริ่มจากการปลดปล่อยศักยภาพครูให้ได้ก่อน แล้วการเปลี่ยนแปลงอื่นๆ มันจะตามมาเองครับ
มันจะยั่งยืนจริงเหรอคะ สมมุติครูมีอิสระเต็มที่ในการสอน แต่สุดท้ายนักเรียนของเขาก็ยังต้องกลับไปเผชิญความจริงว่าครอบครัวไม่มีเงินส่งเรียนต่อ หรือต้องรีบออกมาทำงานหาเงิน สุดท้ายครูและนักเรียนก็จะถูกดึงกลับมาสู่ความเป็นจริงของสังคมอยู่ดี ดิฉันเลยมองว่ามันต้องทำคู่ขนานกันไป การสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจให้ครอบครัว มันคือการสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้เด็กได้เรียนรู้และครูได้สอนอย่างเต็มศักยภาพเหมือนกัน
ประเด็นนี้พาเรามาสู่คำถามสุดท้ายที่สำคัญมาก ว่าตกลงแล้วอนาคตของปริญญามันควรจะเป็นยังไงต่อไป ในมุมของผมนะ เป้าหมายไม่ใช่การทำให้ปริญญากลับไปขลังในแง่ของสถานะทางสังคม แต่คือการทำให้มันกลับมามีความหมายในเชิงคุณภาพที่จับต้องได้ เราต้องทำให้คนที่จบปริญญาตรีคือคนที่มีทักษะและความสามารถสูงจริง ๆ ผ่านการปฏิรูปหลักสูตรให้ทันสมัย อย่างฟินแลนด์ที่เขาสอนเด็กเรื่องนาโนเทคโนโลยีกันแล้ว หรือการยกระดับอาชีวศึกษาให้มีงบวิจัยและพัฒนามากขึ้น ผลิตช่างฝีมือที่มีนวัตกรรมไม่ใช่แค่แรงงาน เมื่อไหร่ก็ตามที่ใบปริญญามันสะท้อนความสามารถที่ตลาดแรงงานต้องการจริง ๆ คุณค่าของมันจะกลับมาเองโดยธรรมชาติเลยครับ ไม่ต้องไปป่าวประกาศให้ใครเชื่อเลย
ดิฉันกลับมองว่าการพยายามดึงคุณค่าของปริญญาในรูปแบบเดิมๆกลับมา
มันอาจจะเหมือนกับการพยายามหยุดเข็มนาฬิกาให้โลกไม่หมุนไปข้างหน้านะคะ เราต้องยอมรับความจริงทางเศรษฐกิจก่อนว่า ทุกวันนี้เด็กรุ่นใหม่จำนวนไม่น้อยหันไปเป็นอินฟลูเอนเซอร์ขายของออนไลน์ หรือทำอาชีพอิสระอื่น ๆ เพราะมันสร้างรายได้ได้ดีกว่า และเร็วกว่าการทำงานตามวุฒิปริญญา นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของทัศนคติ แต่มันคือความเป็นจริงของตลาดที่เปลี่ยนไปแล้ว แทนที่เราจะพยายามทำให้ปริญญากลับไปศักดิ์สิทธิ์เหมือนเดิม เราควรจะเปลี่ยนมุมมองไปให้ความสำคัญกับการสร้างทักษะที่หลากหลายจะดีกว่าไหม ไม่ว่าจะมาจากในมหาวิทยาลัย นอกมหาวิทยาลัย หรือจากการเรียนรู้ด้วยตัวเองก็ตาม สิ่งที่รัฐควรทำตอนนี้คือการส่งสัญญาณให้ชัดเจนไปเลยว่า อีก 10 ปีข้างหน้าประเทศไทยต้องการคนที่มีทักษะด้านไหน แล้วทุ่มเททักษะเหล่านั้นอย่างตรงจุด ไม่ว่าจะผ่านคอร์สออนไลน์ระยะสั้น หรือการฝึกงานจริงจังก็ตาม เลิกยึดติดกับกรอบของปริญญาบัตรที่อาจจะไม่ใช่คำตอบสำหรับทุกคนในโลกยุคใหม่อีกต่อไปแล้วค่ะ
เพื่อเป็นการสรุปในฝั่งของผมนะครับ ผมขอยืนยันว่า ไม่ว่าบริบทสังคมจะเป็นอย่างไร ความจริงที่อยู่ตรงหน้าและปฏิเสธไม่ได้ก็คือคุณภาพการศึกษาของไทยกำลังอยู่ในภาวะวิกฤตจริง ๆ การลงมือปฏิรูปโครงสร้างภายในที่เราควบคุมได้ ทั้งหลักสูตร การบริหารจัดการและการสนับสนุนครู มันคือก้าวแรกที่จำเป็น และเป็นรูปธรรมที่สุดที่เราทำได้ในตอนนี้ เพื่อสร้างรากฐานที่แข็งแกร่งให้คนรุ่นต่อไป อย่างน้อยที่สุด พวกเขาต้องได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานที่มีคุณภาพ และเท่าเทียม ไม่ว่าสุดท้ายพวกเขาจะเลือกใช้ปริญญาเป็นเครื่องมือในชีวิตหรือไม่ก็ตาม
ส่วนดิฉันขอสรุปในมุมที่ต่างออกไปว่า การปฏิรูปโครงสร้างภายในเป็นเรื่องที่ต้องทำค่ะ แต่เราต้องไม่หลอกตัวเองว่ามันจะแก้ปัญหาได้ทุกอย่าง ตราบใดที่บริบททางสังคมและเศรษฐกิจ ยังคอยกัดกร่อนคุณค่าของการศึกษาอยู่ทุกวัน การสร้างสังคมที่มอบความมั่นคง มีรัฐสวัสดิการที่เหมาะสม และเปิดโอกาสให้คนได้เรียนรู้ตามความสนใจอย่างแท้จริงต่างหาก คือเป้าหมายสูงสุดที่จะทำให้การศึกษาหลุดพ้นจากการเป็นแค่เครื่องมือเพื่อความอยู่รอด และกลายเป็นหนทางสู่การพัฒนาศักยภาพของมนุษย์ได้อย่างเต็มที่ค่ะ
การสนทนาในวันนี้ก็แสดงให้เห็นชัดเจนเลยนะครับว่า ปัญหาการศึกษาไทยมันซับซ้อนและเชื่อมโยงกันในหลายมิติ เกินกว่าจะมองจากมุมใดมุมหนึ่งได้จริง ๆ ครับ
ใช่เลยค่ะ การพิจารณาความท้าทายทั้งจากภายในตัวระบบเอง และแรงกดดันจากปัจจัยภายนอก น่าจะช่วยให้เราทุกคนเข้าใจปัญหานี้ได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ซึ่งแน่นอนว่ายังมีอีกหลายแง่มุมที่เรายังไม่ได้คุยกันในวันนี้ รอให้ทุกท่านได้กลับไปขบคิดและสำรวจต่อกันค่ะ